เช่นเดียวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะจากสภาพฝนที่ตกหนักนะคะรวมถึงเป็นเรื่องของเบรกรถนะคะที่เกิดล็อกทำให้รถนั้นไหลนะคะซึ่งเป็นรถทัวร์สายกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะล่าสุดนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสิบเก้ารายนะคะและมีผู้สูญหายอีกสี่คนด้วยกัน เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะบนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสามสิบสองขาขึ้นในพื้นที่หมู่ที่สิบสามตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาทค่ะซึ่งหน่วยกู้ภัยพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุที่ติดอยู่ภายในรถทัวร์โดยสารของบริษัทพรพิริยะทัวร์นะคะหมายเลขทะเบียน สิบ หกสี่หนึ่งเก้า เชียงใหม่ค่ะซึ่งให้บริการจากต้นทางกรุงเทพมหานครปลายทางจังหวัดเชียงใหม่ตกลงไปพลิกตะแคงอยู่ในคูน้ำริมถนนและมีร่องรอยของการชนต้นไม้และลื่นไถลกว่า สี่สิบ เมตรทีเดียวสภาพตัวรถนะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักและจมน้ำอยู่ส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้ความช่วยเหลือผู้โดยสารมาได้ สิบเก้า คนเป็นชาย เก้า คนและหญิง สิบ คนนะคะโดยจำนวนนั้นเป็นชายหนุ่มและหญิงชาวยุโรปด้วยจำนวน สอง คนส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะก็นำส่งรักษาอาการไปแล้วที่โรงพยาบาลสามแห่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลชัยนาทสิบคนโรงพยาบาลสัพยาหกคนและโรงพยาบาลมโนรมอีกสี่คนนะคะและยังมีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีผิวขาวสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรผมหยิกนะคะและสวมชุดสีแดงโดยไม่พบเอกสารติดตัวเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายนะคะแล้วก็เป็นผู้สูญหายที่ยังหาไม่พบอีกสี่รายด้วยกันคาดว่าอาจจะติดอยู่ในคูน้ำที่มีรถทัวร์ทับไว้ได้และได้ประสานรถยกนะคะเพื่อนำรถออกจากคูน้ำแล้วเบื้องต้นนะคะคนขับให้การว่าระหว่างที่เบรกรถเพื่อเป็นการชะลอความเร็วเนื่องจากฝนที่ตกหนักนะคะเบรกรถเกิดล็อกขึ้นมาทำให้รถนั้นเสียหลักและหมุนเคว้งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางจนขาดสะบั้นนะคะแล้วก็ตกลงไปในคูน้ำซึ่งเบรกรถเนี่ยก่อนหน้านี้เพิ่งทำการซ่อมแซมไปเมื่อสองวันทำการที่ผ่านมานี่เองและได้ถอดออกหนึ่งชุดเลยคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ค่ะ ส่วนญาติผู้โดยสารนะคะที่สงสัยว่าจะมีญาติโดยสารมาในรถนี้หรือไม่นะคะก็สามารถตรวจสอบรายชื่อของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในแต่ละโรงพยาบาลได้นะคะที่สภ.เมืองชัยนาทหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ ห้า หก สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่และ ศูนย์ ห้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ค่ะ